สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล DLC ชักกี้นะครับ คือผมโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีคนที่ไม่ได้มารับDLC ชักกี้ประมาณ 5-6 คนนะครับ แสดงว่าอาจจะยังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าตัวเองได้รับ DLC นะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปตอนสุ่มDLC ให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม DLC นะครับ จากคำถาม 100 สิ่งที่อยากจะทำก่อนที่จะตาย 1 ข้อนะครับ จริงๆแล้วผมก็อ่านเกือบทุกคอมเมนต์แล้วนะครับ แต่ว่านี่คือการสุ่มเนาะก็สุ่มผู้โชคดี 10 คนนะครับ เดี๋ยวเราเอาลิงก์คลิปใส่กันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เช็คดูว่ามีทั้งหมดกี่คอมเมนต์ นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะครับ เราทำการสุ่มก็เลยมา 2 ชั่วโมงนะฮะ ตื่นสาย 55 คอมเมนต์นะครับ อ่ะ ไปกันที่ คอมเมนต์แรกเลยแล้วกัน ผู้โชคดีคนแรกครับ มาจากน้องซิกตี้1ใน100สิ่งที่อยากทำอยากจะเพชรติก100ทุกตัว แปลว่าอะไรอะครับ คือผมไม่รู้อะแปลว่าอะไร <laughs> อ่านว่าน้องซิกตี้เป็นคนที่โชคดีคนแรกนะ ได้รับรางวัลไป ใครรู้คำศัพท์ข้อนี้ฝากแปลผมหน่อยผมไม่รู้จริงๆว่ะ ไปกันที่คนที่2เลยครับ เด็กแว่นจริงหรือเปล่าครับ ที่ลงคลิปช้าเพราะมัวแต่1-1กับฟอร์เซอันนี้ไม่เกี่ยวครับนี่ไปเลยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ต่อไปคุณเอก100สิ่งที่อยากทำคืออยากไปเที่ยวรอบโลก เฮ้ย เรามีความฝันเดียวกันนะ ผมอะอยากไปดูแสงเหนือ อยากไปขึ้นภูเขาไฟฟูจิ อยากแบบโอ้โห เยอะมาก คือเอาจริงแล้วผมก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่แบบอยากเที่ยวเยอะๆ แต่ติดปัญหาเดียวไม่ค่อยมีตังค์ขนาดนั้นไม่ <laughs> โอเค ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ไปกันที่คนต่อไปครับ โคนอฟหรอ มาจากฮอนหรือ .a วะ1ใน100สิ่งที่อยากทำอยากเที่ยวชม7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทัชมาฮา ใช่ไหม ดินแดนแห่งความรัก โคตรอยากไป ชอบมาก เคยเห็นแบบว่า เคยเห็นในหนังอ่ะแบบอยากไปสักครั้งหนึ่งกับโคลอสเซียม โห ถ้าไปแบบถ่ายรูปที่โคลอสเซียมนะ น่าจะสวยน่าดู อ่ะ ยินดีกับน้องโคนอฟด้วยนะครับ ออกแล้วกูจะเอาไรแดก <laughs> โปรไฟล์โคตรใช่ อยากตบโซโฮสักครั้งในชีวิต โอ้ย จริงๆแล้วดักตบพี่เอกเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ก็ไม่ ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะครับ สามารถ ทำได้อยู่ นะ เดี๋ยวผมแอบกระซิบบอกพี่เอกให้ว่ามีคนจ้องจะดักตบ <laughs> โอเค โหซื้อไปแล้วอดีอดร่วมสนุกเลยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าให้คนอื่นแล้วกันเฮ้ยเรานี่เป็นคนใจดีซะจริง <laughs> อันนี้ใครมีแท็ก B1 ด้วยอ๋อไอเกตใช่ไหม อยากทำความปรารถนาในการเลี้ยงตัวเองให้เป็นจริงไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณพ่อและคุณแม่และสามารถมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่จำเป็นต้องเหมือนใครครับเย้ แต่วันก่อนเห็นมีชักกี้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ก็ ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่าส่งให้ใครแล้วกันโอเคสเตนเดฟฟาโรอยากจะทำอะไรในตอนที่ยังทำได้ให้มีความสุขที่สุดครับ <laughs> ขำเลยครับขำทุกวันเลยฮะขำตลอดเวลาครับจะได้มีความสุขครับผม อันนี้ล้อเล่นนะอันนี้ล้อเล่น <laughs> ไปกันที่คอมเมนต์ต่อไป อ่ะไม่จริงครับเอาอันนี้ตอบช่องเด็กแว่นครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่จริงนะครับที่11กับฟอร์เซนแล้วไม่มีเวลาลงคลิปอันนี้ไม่จริงครับ อันนี้ข่าวมั่วนะอันนี้ข่าวมั่ว Candy Pop 9486 1ใน100สิ่งที่อยากทำคือบอกรักสาวที่ชอบอุ้ยคิวิโนโตะเนี่ย เอ้ยจริงๆแล้ว อันนี้ พี่ก็มีคนที่ชอบอยู่ แล้วพี่พยายามจีบเขาอยู่เว้ยพี่พยายามจีบเขาโดยการที่ว่าตอนนี้พี่กำลังรวบรวมเรซูเม่เพื่อส่งแบบว่าเหมือนแบบสมัครเรียนสมัครงานอะไรเงี้ยเราต้องมีเรซูเม่ก่อนเว้ยมีเรื่องราวว่า เราจะจีบเขาแบบไหน แต่ตอนนี้เรซูเม่พี่ก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าเขามีแฟนก่อน <laughs> โอเคพยายามเขานะครับพยายามบอกรักสาวที่ชอบในตอนที่ยังมีโอกาสนะครับก่อนที่เขาจะไปมีแฟนคนอื่นนะ จริงๆแล้วมันอยู่ที่หัวใจเราเลยถ้าหัวใจเรากล้าก็เดินไปเลย ไปลุย ต่อไปคุณที100สิ่งที่อยากทำอยากเล่นเวเกอร์ให้โหดๆเหมือนพี่ จริงๆแล้วพี่จะบอกความลับให้เลยนะที่พี่เห็นพี่เล่นโหดเนี่ยหน้าม้าทั้งนั้นเห็นในคลิปไหมมีแต่หน้าม้าพี่จ้างมา ที่เราเทคอะไรได้มุมสวยๆแบบ เท่ๆ rebound เท่ๆหน้าม้าทั้งนั้น ยิงแล้วพี่ไม่ได้โหดเลยพี่จ้างหน้าม้ามาเอ้ยอันนี้ล้อเล่นนี่ล้อเล่น <laughs> ฝึกอันนั้นตั้งใจฝึกต่อไปเดี๋ยวก็โหดครับ คุณเคอยากมีความสุขเพิ่งเล่นมุกเดิมไปอันนี้เนี่ยหากเรากำลังสบายจงตบมือพันแปะแปะโอเคมีความสุขแล้วแค่นี้ <laughs> แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับต่อไป Best Friend 100สิ่งที่อยากทำอยากหลงทางในต่างประเทศแต่ติดตรงที่ไม่มีตังค์ จริงๆแล้วพูดไปก็เศร้าเนาะ ส่วนตัวเนี่ยก็อยากไปต่างประเทศเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อยากหลงทางขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าถ้าหลงกับสาวที่ชอบก็ได้อยู่ แต่ก็เศร้าเหลือเกินที่ไม่มีตังค์อ่ะคุณผู้ชมผมอ่ะโพสต์ไว้ ในชุมชนแล้วนะครับแต่ว่าคอมเมนต์มันอาจจะบั๊กไม่ขึ้นนะผมต้องมากดไอ คอมเมนต์ใหม่อ่ะแล้วมันถึงจะขึ้นบางทีถ้าใครคอมเมนต์มาแล้วมันบั๊กไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยผมขออภัยด้วยนะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนี่ครับคือ10รายชื่อผู้โชคดีนะครับสามารถมาดูได้ในชุมชนของช่องผมนะครับ ก็ติดต่อรับ DLC ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คือผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วจริงๆนะครับ คือความฝันแต่ละคนเนี่ยใกล้เคียงผมมากมีทั้งที่อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ทั้งอยากมีรถสปอร์ตอยากไปเที่ยวรอบโลกอยากแบบบอกรักสาวที่ชอบโอ้โหมันตรงกับผมแบบเกือบหมดเลยอะ
Quiet.
<laughs> ขอให้ทุกคน ทำให้ได้สักอย่างหนึ่งแล้วกันครับใน100ข้อสู้ๆนะครับ น้องกระต่ายสีชมพูอันนี้น้องมินเมโร่นะ
Going down.
<laughs> พูดถึงกระต่ายสีชมพูทุกคนเคยได้ยินเรื่องกระต่ายสีชมพูไหมครับ เดี๋ยวผมไล่น้องมินเมโร่ลงก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เอ้ยโลกโลกนะโลกนะ <laughs> อันนี้โลก อ่ะกระครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีกระต่ายสีชมพูอยู่ตัวหนึ่งมันหลงเข้าไปในป่าเว้ย มันไปเจอหมีสีแดงมันก็ถามทางออกจากหมีสีแดงว่าทางออกอยู่ไหนหรอคะไอหมีสีแดงก็บอกว่าจะบอกทางออกให้ก็ได้นะแต่ต้องขอทีนึง ไอกระต่ายสีชมพูมันก็แบบไม่มีทางเลือกไงมันก็ยอม มันก็จากนั้นมันก็ตึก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  ใช่ไหมแล้วกระต่ายสีชมพูมันก็เดินต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยไปเจอหมีสีเขียว มันก็ถามทางออกจากหมีสีเขียวว่า ทางออกอยู่ไหนหรอคะ หมีสีเขียวก็บอกว่าจะบอกให้ก็ได้นะ แต่ต้องขอทีนึง ไอ้กระต่ายสีชมพูเนี่ย
Come out, come out, wherever you are.
มันก็แบบว่า ยอมเว้ยมันก็แบบจากนั้นมันก็ตึกตึกตึกมันก็เดินไปเรื่อยๆตามที่หมีสีเขียวบอก
Go.
มันก็เจอหมีสีม่วงมันก็ถามทางจากหมีสีม่วงบอกว่า ก็ทางออกอยู่ไหนหรอคะหมีสีม่วงก็บอกจะบอกให้ก็ได้นะแต่ขอทีนึงทีเนี้ยเดินไปเรื่อยๆกระต่ายสีชมพูมันก็ท้องเว้ยทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ามันเป็นสีอะไร สีอะไรครับนี่มีคนถามแล้ว อ่ะจะบอกให้ก็ได้ ขอทีนึงดิ <laughs> เบียว ไปไกลถ้าจริงมัวแต่เล่าเรื่องอยู่ <laughs> กั้นหน้าต่างไปเลยแล้วกันถ้ามันจำเป็น ข้างในเป็นไรอ่ะเมเทพอ๋อ4แถว
Nobody runs from me.
แล้วก็ต้องมากั้นตรงนี้ใหม่
Nobody. Yeah.
อ่าฮะหลงไปไง <laughs> ส่งทูเนี่ย โอ้โห ใช้ skill ไม่ทัน ผมชอบมากเลยอะ Set the Best แล้วก็ใช้ skill พุ่งต่ออะ แต่เดี๋ยวนี้ผมพัฒนาการดีแล้วนะ เอ้ยโหหลงแล้ว โหไม่ทันอะมันเดิน 4.4 อะ เดี๋ยวนี้ผมฝึกกด QE ด้วยนะครับเวลาพุ่ง skill เนี่ยอย่างนี้ทันแน่นอน ผมรู้สึกว่าตอนที่เราแบบว่าจะตีอะ ระหว่างที่มันหั่นเต๋าเสร็จใช่ป่ะก่อนถึงตัวมันถ้าเซอร์ถ้ามันเล่นเป็นอะมันจะแบบหักหลบใช่ไหม คือมันสามารถกด QE คล้าย The Bind ได้เว้ย ไอเดี๋ยวผมหาจังหวะลองให้ดู คือจังหวะที่เราหั่นเต๋าอะมันจะมีเสียงตอนเราพุ่งแน่ๆแล้วเซอร์มันก็จะหลบแบบหลบเลี้ยวใช่ป่ะเดี๋ยวผมลองกด QE ให้ดูเว้ยเครื่องนี้น่าจะมีคนปั่นนะ เอ้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> ตกใจปะเนี่ย น่าตกใจนะเนี่ยวิ่งมาถึงก็โดนตีเลย ฉีกแน่นอนเอ้าพับไม้ พับ safe ไปเลยถ้ามันจำเป็น อันนี้ทรงทูแน่นอน เดี๋ยวมีคนถามอีกว่าทรงทูแปลว่าอะไรก็ทูแท็บอะทรงทูแท็บ <laughs> ผมติดคำพูดนี้มาจากไอโทมัสอีกแล้ว ทรงทูไอเอ็กไอโทมัสเนี่ยสรรหาคำพูดเนาะ แล้วสรรหาเขาพูดมาแล้วก็ติดมันไง ขาแมงมุมปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ขอทีนึงแล้วกัน Set the Best 8ละขออนุญาตกลับเสาเลยถ้าจะมีคนมาช่วย คุมเกมนิดนึงคุมเกมนิดนึงเดี๋ยวรอดไงเดี๋ยวไม่ได้คลิป <laughs> วันนี้ขาแมงมุมตีไปเลยแล้วกัน แล้วก็รอบอโร่แบบตึงๆ
Really?
เฮ้ยไม่พับหรอตายนะเนี่ยบอโร่หมด เฮ้ยโทรศัพท์ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ จะหนีไปไหนจ๊ะดักข้างหน้าเลยน้องมินเมโล เฮ้ยเกือบไป <laughs> เกือบไปนะเกือบไปนะ จะหนีไปไหนเอ้ยข้ามเบาด้วย อันนี้คือต่อให้เหรอรอ พับแน่นอน เขาเรียกว่ามูตาม เฮ้ยเจ็บใจว่ะ กด E แล้วอ่ะมันคงไม่ขนาดนั้นอ่ะ โดดไม้ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ skill มาก่อนเดี๋ยวมุดตามมันใหม่ เอ้ยมุดตามน้องใหม่อันนี้เพื่อนมาบล็อกเหรอไปดูนะครับทุกคนอันนี้ทรงทูแน่นอน ทรงทูเป็นแบบนี้ครับทุกคน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าทรงทูนะ ทรงทูแท็บอะ เอาละภารกิจตามหาน้องมิ้นเมโลตึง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  <laughs> ตึงตึงตึง ตึงตึง อันนี้ใครอันนี้น้องฟ้า โอ้ยหกล้มเลยเจ็บนะ หาไม่เจอไปไหนวะ มีคนไปช่วยแล้ว น่าจะรีต้องหาเพื่อน regroup ปะ อยู่ไหนวะ เดาแล้วกันอยู่ซ้ายบนนะ เฮ้ยมีรอยเท้าเอ้ยได้ยินเสียงร้อง ตึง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  <laughs> จะหนีไปไหนน้องมิเมโร่ คิดว่าจะรอดจากพี่ได้เหรอน้อง เขาเรียกว่าบริการแบบ VIP โชว์ทุกระดับความประทับใจ มักให้ครับ อ้าวงำงำงำ <laughs> เอาไปก่อนหนึ่งตัวเฮ้ยหนึ่งคน ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยพังไม้ก่อนละกัน หนีไปฮิวหรือเปล่า เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว จะเอ๋ กั้นหน้าต่างเลยละกันถ้ามันจำเป็นเฮ้ย เฮ้ย มีโทรศัพท์ด้วยเหรอ มีโทรศัพท์2คนเลยเหรอโอ้ยตึงเกิน เขาเรียกว่าหลอกไฟเอ๊ะเอ๊ะ เอาส่งทูวะละส่งทูวะละทุกคน รอ skill แป๊บ อุ้ยนานจัง skill อะ มา skill มาแล้วส่งทูแน่นอน เฮ้ยได้ป่าวะ โหมันมี light โอ้ไม่ส่งทูเลย ไม่เฟี้ยวเลย เฮ้ยไปเลยเหรอโอ้วัดใจสุด เฮ้ยไม่โดดด้วย อุตส่าห์เดาว่าจะโดด เรียบร้อยไง เจอหมดสเตลเข้าไป ไปอีกหนึ่ง <laughs> หมัก หมัก ฉับ ตึกตึกเฮ้ยผมรู้สึกว่าไอ้ ชักกี้ปกติกับไอ้ skin ชักกี้ตัวเนี้ยมันแทงรัวกว่าปะวะทำไมพอเป็นทิฟฟานี่อ่ะมันดูแบบ ไม่ค่อยดุเลยเนาะ อันนี้ขาแมงมุม ไปก่อนเลยหันเต่า เฮ้ยปั่นไฟเกินอันนี้เกิน โอ้โหอันนี้ก็ปั่นไฟเกินเฮ้ยยืนนิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมผมคิดว่าเขามีลุกเองวะ น่าจะลุกเองมาปั่นไฟแน่นอน จงใจยืนนิ่งผิดปกติ ผมอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าวะ อ๋อมีคนฮิวข้างบนนะครับ skill หมด ก่อน
Why are you running from a doll?
โดดลงข้างล่าง อ๋อ โอเคอย่างงี้น่าจะอ้อมมาแตะเพื่อน เฮ้ยตีไม่โดนได้ไง เวอร์ พับไม้ มุดตามแบบตึงๆ ฮึบเรียบร้อย มีลูกเองจริงด้วยเฮ้ย achievement อะไรปลดล็อกอะ คิดไว้แล้วว่าต้องมีลูกเองอันนี้ปั่นไฟแน่นอนครับ จะหนีไปไหน เน้นสวยไม่เน้นรอด เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ถามจริง เมื่อกี้ผมกด E นะครับกด QE อ่ะ <laughs> ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผม นี่แน่เอาไปก่อนหนึ่งทีน้องฟ้า ชุบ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 
Aw,
<laughs> หมับ
you are scared of me.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong.